วันสิ้นโลกขยับเร็วขึ้นอีกหนึ่งวินาทีเมื่อนักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจปรับเข็มนาฬิกาวันสิ้นโลกจาก เก้าสิบ วิเป็น แปดสิบเก้า วินาทีก่อนเส้นตายเที่ยงคืน นั่นหมายความว่าโลกของเราเหลือเพียงแค่ แปดสิบเก้า วิก่อนที่จะถึงจุดหายนะของโลกในเชิงเปรียบเทียบ นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มนุษยชาติเข้าใกล้จุดสิ้นสุดที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้ง Doomsday Clock หรือนาฬิกาวันสิ้นโลกขึ้นมา จากเดิมเคยอยู่ที่ เก้าสิบ วินาทีมาเป็นเวลา สอง ปีติด นาฬิกาวันสิ้นโลกก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่า Bulletin of the Atomic Scientists ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นำโดยอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์และเจ โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามนุษย์เข้าใกล้จุดล่มสลายเมื่อไหร่ เหตุผลการปรับเวลาเร็วขึ้นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์อธิบายไว้ว่าแม้ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ โลกยังไม่เผชิญภัยคุกคามนิวเคลียร์ใหม่ แต่ความตึงเครียดทั่วโลก สงคราม การสะสมกำลังทหารทำให้ความขัดแย้งทางนิวเคลียร์กลายเป็นเรื่องร้ายแรงมากขึ้นแล้วก็ยังมีการแพร่กระจายของโรคระบาดและภัยคุกคามจาก เอ ไอ ตลอดจนภาวะโลกร้อนที่เลวร้ายลงและไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ใกล้ถึงวันสิ้นสุดเร็วขึ้น ท้ายสุด Bulletin of the Atomic Scientists เรียกร้องให้สหรัฐ จีน และรัสเซียออกมาดำเนินการในทันที เพื่อปกป้องโลกจากการเกิดหายนะ เพราะว่าสามประเทศนี้มีศักยภาพมากพอที่จะทำลายล้างโลกทั้งใบให้สูญสิ้นได้ ถ้าหากผู้นำโลกไม่ทำอะไรสักอย่างแบบจริงจัง ไม่แน่ว่าเราอาจเข้าสู่วันสิ้นโลกเร็วกว่าที่คิด